สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 25 กันยายนค่ะ พร้อมกับประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฉบับนี้เป็นฉบับที่ 2 นะคะ ไปเช็คกันค่ะว่าจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ เช้านี้นะคะ ฝนก็ลดลงค่ะ เนื่องจากหย่อม 91W ในทะเลจีนใต้ ที่ได้ทวีกำลังเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะคะ ได้ดูดความชื้นไปค่ะ แต่ในช่วงบ่ายค่ำของวันนี้ฝนก็จะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นนะคะ ในภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ด้านรับลมค่ะ ขอให้ทุกคนเตรียมรับมือกับฝนหนักในวันนี้ด้วยนะคะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองนะคะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ และสำหรับภาคอื่นๆนะคะ ภาคเหนือวันนี้มีฝนฟ้าคะนองค่ะ 20%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง 60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง 30%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองนะคะ 60% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลาค่ะ และที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้นะคะมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่เลยค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องพายุดีเปรสชั่นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ ฉบับนี้เป็นฉบับที่ 2 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 29 กันยายน เมื่อเวลา 1 นาฬิกาของวันนี้นะคะ วันที่ 25 กันยายน หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชั่นแล้วนะคะ พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 26 กันยายนนี้ค่ะ และก็จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต่อไป จากนั้นจะเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบน ตามแนวร่องมรสุมในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 29 กันยายนค่ะ และในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง มีดังนี้นะคะ นุ้ยจะแจ้งให้กับทุกคนทราบเพียง 2 วันเท่านั้นนะคะ เพราะว่านุ้ยไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปค่ะ ในวันที่ 26 กันยายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และในวันที่ 27 กันยายน ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย